จำนวนหมา
800 กว่า
800กว่า
วันหนึ่งต้อง 3,500 นะ 200,000 กว่า
200,000 กว่า
น้ำต้องซื้อนะคะ
น้ำต้องซื้อเหรอคะ
ใช่เพราะว่ามันไม่มีน้ำนะรถมี9 คันขายหมดนะคะนี่มีบ้าน3 หลังก็ขายเนี่ยค่ะขายอยู่กับเขานี่แหละ
สวัสดีค่ะ พบกับ Pawdychannel นะคะ โดย Pawdy อาหารสุนัขที่พอดีสำหรับลูกของคุณค่ะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราจะพาเพื่อนๆค่ะ ไปร่วมกันบริจาคอาหารสุนัขพอดีนะคะ และสิ่งของที่จำเป็นให้กับคอกสุนัขแล้วก็ตามสถานที่ที่รับเลี้ยงหมาจรพวกนี้นะคะที่เขายังมีความต้องการพวกสิ่งของจำเป็นต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งวันนี้ค่ะสถานที่เราจะไปมาไกลกันนิดนึงนะ เราออกจากกรุงเทพมาเลยค่ะ เรากำลังเดินทางนะคะ ไปที่บางเสร่ชลบุรี ที่ที่เราก็จะไปเนี่ยค่ะ ชื่อว่าบ้านสะพานบุญ ต้องแอบได้ยินมาคร่าวๆค่ะ ว่าที่เนี่ยมีน้องหมาอยู่รวมๆกันเกือบ700ชีวิตเลยทีเดียว ยังมีความต้องการในเรื่องของทั้งอาหาร ในเรื่องของทั้งสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฮเตอร์กะละมังข้าวสารนะคะอีกเยอะมากเลยนะ เราก็เลยเนี่ยเราขนมาเลยนะคะ วันนี้จะได้ไปเจอกันแล้วก็เอาของไปให้น้องๆกัน เดี๋ยวเป็นยังไงมาตามดูกันค่ะ อันนี้ก็มาถึงทางเข้าบ้านสะพานบุญแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ายังเป็นทางลูกรังอยู่เลยเนาะเป็นดินแดงนะคะ ทั้งหมดเลย สภาพแวดล้อมโดยรวมนี่ก็แตกต่างมากเลยจากเมื่อกี้นี้ทางที่เราขับมาค่ะ มาถึงข้อแล้วนะคะ สวัสดีค่ะป้าข้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูมาจากแบรนด์พอดี้นะคะ วันนี้เอาของมาให้น้องๆ เดี๋ยวไงฝากป้าข้าวพาไปดูแล้วก็นำทางที่นี่เป็นอะไรกันบ้างนะคะ
เชิญค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
จะขออนุญาตค่ะคุณป้าอยากจะให้คุณป้าลองเล่าจุดเริ่มต้นของที่นี่นิดนึง ชื่อบ้านหมาสะพานบุญใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมื่อกี้มาถึงมีป้ายนี่แบบว่าลุงลิงเลยแสดงว่าหลายปีแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ตั้งแต่ปี38แล้วค่ะตอนแรกก็เลี้ยง10 20แล้วทีนี้คนเริ่มรู้ก็เริ่มมาทิ้งอย่างที่คุณเห็นนะเห็นไหมปีหนึ่งมันจะมี3
ค่ะ
รอบหมามันจะคลอด
อ๋อ
บางทีก็จะมาประมาณ100 ตัวบางทีก็จะมา50 ตัว
เป็นร้อยเลยเหรอคะ
30 ใช่เราจะให้กินข้าวไงคะอาหารเม็ดถ้าไม่มีคนบริจาคเราก็ไม่ให้เลยนี่เขาจะต้มไก่บดมาผสมถ้าอาหารเม็ดเนี่ยมีคนบริจาคถึงจะได้กิน
อืมค่ะ ค่ะ สรุปแล้วที่จุดเริ่มต้นที่มาตรงนี้คือสมัยก่อนจริงๆอ่ะคุณป้าข้าวก็มีงานมีการทำปกติ
รับเหมาถมดินค่ะ
รับเหมาถมดินที่นี่นี่ดูแลกันเมื่อกี้เห็นบอกก็คือจะมี
ค่ะ พี่สาวคนหนึ่งแล้วก็คนงานคนหนึ่ง
พี่สาวคนหนึ่ง 3 คน
แค่นั้นแหละค่ะ
กับจำนวนหมา
800 กว่า
800กว่าโอ้
ใจ ใจคือกวาดทั้งวันอะมือเนี่ยต้องกวาดอยู่ทั้งวัน
นี่ขออนุญาตดูมือคุณป้านะ
กวาดทั้งวัน
800ตัว
ตักข้าวยัน 3 ทุ่มเพราะว่าต้องไปให้หมาจรที่ถึงพัทยาใต้อีกนะคะจากบ้านถึงพัทยาใต้อีกให้ก่อนที่จะมาเป็นบ้านหมานี่อีก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ตรงนี้ที่เดียว
ใช่เราให้หมาข้างถนนด้วยค่ะก็จะเอารถกระบะคันขาวใส่ข้าวไป8กะละมังแล้วก็ให้รอบนอกอีกรอบนี้เราให้หมดมันมีบ่อขยะอยู่5
อืมค่ะ ค่ะ
บ่อแล้วก็ให้หมดเลย
ในเรื่องของสุขภาพอะไรพวกนี้ค่ะคุณป้าเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีอะไรเลยปวดขาอย่างเดียวเพราะว่าเราทำงานมากเรายืนมากตอนนี้58ใช่ไหมมันก็คงจะไปแหละเพราะเราทำเยอะ
ค่ะ สิ่งที่เราดูแลรับผิดชอบมันเยอะก็ด้วยเหมือนกับว่าวัยเราก็เพิ่มขึ้นมันก็เสื่อมไปตามกาลเวลาของเราค่าใช้จ่าย
แต่ก็ วันหนึ่งต้อง 3,500 นะ
เดือนหนึ่งก็เกือบแสนอยู่นะ
200,000 กว่า
200,000 กว่า
ค่าข้าว4 กระสอบกระสอบละ570
ต่อวันใช่ไหมคะ
ใช่หุงหอกแล้วมันจะได้มากแค่ไหนอะคุณคิดดูเป็นข้าวสารวันละ200
อ๋อ
กิโลอะไก่บดวันละ120 โลแล้วบาเวโต้เนี่ย2
ค่ะ
เดือนกินครั้งหนึ่งก็
กินแก้อะไรคะคุณป้า
เห็บหมัดเห็บหมัดไม่มีขี้เรื้อนไม่มีเห็นไหมฮะ3 เดือนจะต้องซื้อ 20,000 กว่า
20,000 กว่าค่ะ
เฉพาะค่ายาเห็บหมัดนะ
เห็บหมัดค่ะข้าวค่ะไก่ค่ะตัวแก้เห็บหมัดจริงๆ
น้ำวันละ 500น้ำต้องซื้อนะคะ
น้ำ ต้องซื้อเหรอคะ
ใช่เพราะว่ามันไม่มีน้ำนะ น้ำไม่ถึงไฟไม่ถึงไฟเราก็พ่วงขึ้นมา
อ๋อโอเค
แต่ไฟมันแค่เดือนละ 3,000 เองแต่น้ำวันละ500เราจะเอามาใส่แท้งแล้วก็ใช้ปั๊มดูดออกมาเนี่ยค่ะดูดมาให้เด็กๆใช่เพราะว่าน้ำนี่คือสำคัญแต่ที่ไม่ได้ล้างคอกเนี่ยเห็นไหมสกปรกเนี่ยต้องตักทรายมาเทนะทรายก็ไม่มีต้องเอาดินเนี่ยใช่ไหมดินก็หมองๆใช่ไหมทรายมันยังเกลี้ยงใช่ไหมดินก็ต้องเอาดินเนี่ยตักแล้วก็ไปเทแล้วก็กวาดออกถ้าเราจะเอามาล้างคอกตายเลยแค่นี้แค่กินก็วันละ 500
ค่ะ อืม ให้เขากิน อืม ค่ะ ค่ะ อืม แค่น้ำกินก็ไม่มีแล้ว
ใช่
แล้วก็ไหนก็จะมีพวกถุงดำไฮเตอร์กะละมังต่างๆอีกพวกที่ต้องใช้จ่ายสิริรวมแล้วเดือนหนึ่งนะคะ
แฟบ กะละมัง ใช่ ต้องมี200,000ไม่งั้นอยู่ไม่ได้
200,000 หาจากไหนคะคุณป้า
ก็มีเงินบริจาคบ้างแล้วก็มีเงินแฟนให้บ้างเงินพี่สาวให้บ้างพี่สาวแกเพิ่งขายบ้านมา2
อืม อืม
ล้านกว่า
อืม
รถมี9 คันขายหมดนะคะนี่มีบ้าน3 หลังก็ขายเนี่ยค่ะขายอยู่กับเขานี่แหละ
อืม เจ๋งจริงค่ะนับถือเลย
จนไม่มีบ้านอยู่แล้วทุกวันนี้ค่ะอยู่นี่
อยู่ตรงนู้น <laughs> ลูกอยู่ไหนเราอยู่ด้วย
ใช
เรียกอ่ย่างนั้นดีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนคือเราจะเห็นเลยว่ามีสถานการณ์ไม่ปกติเครื่องโลกนู่นนี่นั่นใช่ไหมมันส่งผลกระทบอะไรกับเรามากไหมคะป้า
มากมายเลยเงินบริจาคจากเคยได้สมมติว่าเคยได้เดือนหนึ่งเกือบแสนตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 20,000 ที่อยู่ได้คือเงินยาย
ค่ะ อยากจะถามความรู้สึกคุณป้าค่ะว่าเฮ้ยตอนนี้เรารู้สึกไงบ้างที่แบบเสียงร้องความช่วยเหลือของเรามันมีคนได้ยินแล้ว
ดีใจค่ะอยากให้คนเมตตาพวกสัตว์ด้อยโอกาสพวกนี้มากๆอย่างเราหิวใช่ไหมคะเรายังมีหวังเนาะเดี๋ยวจะเจอร้านอาหารเดี๋ยวถึงบ้านแต่พวกเขาไม่มีสิทธิ์คุยถังขยะคุณเห็นไหมคะก็โดนตีแล้วเขาจะกินอะไรคะเป็นแค่สะพานบุญส่งบุญให้คุณได้ทำบุญสายตรง
อืม ค่ะ อืม อืม ตามคอนเซปต์ชื่อของสถานที่นี้เลยเนาะบ้านสะพานบุญใช่ไหมคะพอบอกเลยว่าพอเป็นสะพานบุญต้องก็อยากเป็นสะพานบุญอีกทางหนึ่งเหมือนกันเนาะ
สะพานบุญ ใช่ ค่ะ
ให้ทุกคนที่ได้เห็นนะคะได้ดูคลิปนี้มาช่วยกันต่อสะพานบุญให้มันยาวขึ้น
ค่ะ มา ค่ะ เราเลี้ยงแบบเลี้ยงด้วยใจค่ะ
ย้ำอีกทีนึงไม่ได้ว่าคอกที่นี่แบบสุขลักษณะไม่ดีไม่ใช่นะไม่มีน้ำเอาจริงๆโหแบบฟังแล้วสะเทือนใจมาก
<laughs> ไม่มี
น้ำที่สำคัญคือหนุนน้ำเอาไว้กิน
น้ำกินค่ะ
นะคะน้ำเอาไว้ให้แบบเด็กๆกินนะคะ
เรา ต้องเปิดแล้วตักให้น้องเป็นจุดเป็นจุดต้องครบอะค่ะบอกเลยว่าคือไม่สกปรกเด็กๆกินได้เราเปลี่ยนน้ำทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็เป็นสายหมาด้วยกันต้องเลยมองว่าทุกๆล็อตที่ต้องผลิตต้องจะตัดมาให้ตามคอกต่างๆส่วนหนึ่งแล้วก็หนึ่งก็คือช่วยเป็นการแพร่กระจายข่าวสารออกไปว่าเฮ้ยมันยังมีสถานที่แบบนี้ที่ดูแลน้องหมาอยู่อีกนะมันไม่ได้มากมายแต่อยากให้แบ่งเบาส่วนหนึ่งก็ยังดีค่ะคุณป้าเพราะว่าต้องก็เป็นคนเลี้ยงหมามาก่อนดังนั้นต้องรู้แหละว่าเขาเรียกว่าภาระหน้าที่มันแบกบนบ่าเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
มันวางไม่ได้นะงั้นก็จะฝากตัวพอดี้เนี้ยค่ะให้กับทางคอกไว้นะคะต้องอยากให้บางทีเขาได้ชิมของอร่อยๆเนาะครั้งหนึ่งในชีวิตอะ
หนักมาก มาก ใช่ป้าก็บอกเลยบอกป้าขอสองอย่างเลยข้าวกับอาหารเม็ดเพราะว่าถ้าวันไหนให้อาหารเม็ดป้าก็ไม่ให้ข้าวใช่ไหมมันก็เป็นไร
ค่ะอย่างน้อยๆขออนุญาตเอาแบ่งเบาคุณป้าเท่าที่เราจะทำได้นะคะคุณป้าค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณบริษัทพอดี
ได้ค่ะตัวนี้เลยนี่พอดี้
ค่ะ ค่ะเด็กๆชอบเห็นไหมที่ให้กินแต่กี้เกลี้ยงเลยกินเกลี้ยงชอบเด็กๆชอบถูกปาก
กินเกลี้ยงกินเกลี้ยง <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่มาช่วยเป็นสะพานบุญให้กับเด็กๆน้องๆเนาะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีโอกาสยังไงนะคะเราจะกลับมาอีก
ค่ะหวังว่าได้เจอกันอีก
ให้ ถูกต้องให้ได้กิน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะคุณป้า
ขอบคุณมากขอให้เจริญเจริญค้าขายร่ำรวยนะคะ
สาธุค่ะคุณป้าไว้เจอกันนะคะ
ขอให้รวยๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับบ้านสะพานบุญแห่งนี้นะคะมีน้องหมาอยู่ 700-800 ตัวแล้วก็ที่นี่ผู้ดูแลนะคะน่ารักมากป้าข้าวอยู่กับพี่สาวแล้วก็มีแค่คนดูแลอีกหนึ่งคนแสดงว่ากำลังในการดูแลค่ะยังต้องการอีกเยอะมากรวมถึงทรัพยากรต่างๆนะคะเมื่อกี้ต้องฟังเราต้องก็รู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันเนอะว่าโอ้โหวันหนึ่งเขาเด็กได้กินกันแค่ไหนหมายถึงน้องหมากันนะคะแล้วเมื่อกี้นี้ที่เราเอาตัวพอดี้ไปเทก็เอ้ยน้องๆก็ชอบกันเนอะอย่างที่ต้องบอกค่ะอย่างน้อยๆสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะให้เขาได้มีโอกาสได้กินอาหารที่ดีๆเหมือนเราที่ได้กินอาหารที่รสชาติอร่อยๆแค่นี้ต้องก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วใครที่อยากจะเป็นหนึ่งนะคะในการสร้างสะพานบุญแห่งนี้นะคะให้ใหญ่มากยิ่งขึ้นให้ยาวมากยิ่งขึ้นก็ต้องขอเชิญชวนเลยค่ะไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะมาเยี่ยมดูน้องๆได้ที่นี่คือบ้านสะพานบุญที่บางเสร่ชลบุรีมาเลยค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณป้าไว้เจอกันค่ะ
ไปเจอกันค่ะขอบคุณมากค่ะเจริญเจริญนะคะทำมาค้าขึ้น
ค่ะ สาธุค่ะป้าค่ะ